อายุ มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับในความคิดคุณสำหรับการที่คุณมองผู้ชายนะแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า อายุ ไม่สำคัญ เท่าการที่ผู้ชายคนนั้นรู้สึกยังไงเมื่อได้อยู่กับคุณครับถ้าเขาอยู่กับคุณและเขารู้สึก มีความสุขได้เป็นผู้ชาย ภูมิใจในตัวเองเป็นตัวของตัวเองนั่นเองครับจึงทำให้ผู้ชายอยากที่จะอยู่กับคุณได้เป็นระยะเวลาที่ยาวนานที่สุดถ้าไปอยู่กับผู้หญิงเด็ก แต่มีแต่เรื่องปวดหัวเอาแต่ใจโวยวายฉันสาวเนี่ยทำไมต้องตามใจฉันสิอะไรเงี้ย ผมบอกได้เลยนะผู้ชายวัยนี้นิสัยของเขาอย่างหนึ่งคือคุณต้องรู้ก่อนว่า เขาตัดคนได้ง่ายมากนะครับผู้ชายวัยนี้ไม่ชอบเรื่องเสียเวลาคนที่อายุกลางคนขึ้นไปมีความมั่นคงหน้าที่การงานเขาไม่ชอบเรื่องเสียเวลาคุณเคยเห็นผู้ชายที่อายุกลางคนขึ้นไปที่ดูดีดูโอเคไปยืนต่อคิวซื้อของไหมล่ะเพราะเขาไม่ชอบที่จะอดทนรอไงอะไรที่ซื้อได้ซื้อไปเลยจ่ายไปเลยเขาชอบอะไรที่แบบง่ายๆแบบนั้น แต่ผมไม่ได้บอกคุณเป็นผู้หญิงง่ายๆนะอย่าเข้าใจผิดเดี๋ยวบางคนฟังโค้ดแค่นี้ปุ๊บโอ๊ยดิฉันไม่ได้แล้วชอบผู้ชาย40บวกฉันต้องง่ายให้เขาไม่ยากไม่ใช่คนละเรื่องหนังคนละม้วนคุณไม่ทำงั้นคุณก็เป็นของเล่นไปเลยละกันไม่ใช่ใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ ไปฟังใน Audio Book ได้เลย